1 2 3สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับน้องเต้อีกแล้วนะครับ <coughs> วันนี้ก็ ไม่มีอะไรครับ วันนี้ก็มาเล่นเหมือนเดิมครับ วันนี้จะเป็นวันที่ล้างแค้นนะ เป็นวันที่ล้างแค้นที่แบบ จะต้องชนะให้ได้ครับ เป็นที่หนึ่งให้ได้ครับ วันนี้จะไปล้างแค้นกัน ไป จอ stream น้อย พร้อมหรือยัง โอ้พร้อมตั้งนานแล้วครับ โอเคงั้นเราไปกันเลย3 2 1 ไป เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ย อะไรนะดูลักษณะจะไม่ให้คนเดินหรือไงนะ โอ้ยเอามีแค่นี้เหรอ มี5 คน สวัสดีครับ กระโดดใจเลยครับ ชื่นใจฮะชื่นใจครับ วันนี้เราต้องชนะให้ได้ครับ ชนะได้จะเป็นสิ่งที่ดีใจครับ ดีใจมหากาฬนะ2ไปครับไปครับ ตอนนี้เราไม่ห่วงชีวิตใครแล้วครับ ไปยังริ่งซิ่งยังก็แรงกว่า รถเครื่องเลยครับ เฮ้ยผมเจอกล่อง เป็นอะไรที่มันมากครับเขา มันสำหรับผมนะครับ Survival Game มันสำหรับผมนะครับ แต่ ก็อย่างอื่นก็มันอยู่ Skyblock ก็มันนะ แต่ไม่ค่อยได้เล่นนะ ไปเล่นแต่นี่แหละดาเนี่ย สถิติผมมาเพิ่งเล่นได้แค่2 วันเองครับ เล่น2 วันเองเล่นครั้งเดียวคือว่าจิตติดเลยครับ เพื่อนชวนเล่นเนี้ย ด่านนี้มันรู้สึกคุ้นๆไงไม่รู้อะ โอ้ย มันยากเหลือเกินนะ บอสซี่ บอฮูแล้วนะ บักเฮ้ยบักเฮ้ย มัวละมัวละ อุ้ยลูกธนู ว้าว ลูกธนูเป็นอะไรที่มันแจ่มจริงๆครับลูกธนู ต้องได้ตลอดครับ ทางนี้นะเอ้ยรู้สึกว่าเราเคยดูคลิปของ ต้าคุงนะเคยดูคลิปของต้าคุง เป็นแมปนี้อ่ะ ก็ไม่เป็นไรหรอกเล่นเล่นไปเถอะ ว้าวชุดเกราะ หมดแล้วเหรอ มีกล่องอยู่ข้างบนนั่นไง หวังว่าไม่มีใครมานะ เอาเลยอย่ามาเถอะ อย่ามาเถอะ โอ้ดาบเหล็กแรงกว่า ไม่เป็นไรหรอก ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีคนนะยังไม่ค่อยเจอคนใครครับ ตอนนี้ก็ยังดีอะกำลังดีอยู่อะ กำลังเงียบเหงานะครับ เงียบเหงามากตรงนี้ ไม่รู้มันจะเหงาไปถึงไหนอะ ดูสภาพแล้วเราก็หิวนะ ดูสิครับว่าอยู่ใกล้ใคร ว้าวนี่ไงสองคนนี้ ห้องไฟคงจะทะเลาะกันอย่างมัน อ้าวตกไปแล้วครับ เขาหนีไปแล้วอ่ะ ไม่อย่าขึ้นมานะ ขึ้นมาฉันตบนะ รู้สึกว่าเขาพยายามที่จะขึ้นนะ แต่ผมดันไว้ครับไม่ให้เข้า โอ้ยโอ้ย มึงเอาไงล่ะเอาไงครับเอาไงครับอายระเบิดไม่ ฟื้นฟูไว้ก่อนครับฟื้นฟูไว้ก่อนครับ ไอ้คู่นี้มันเป็นเพื่อนกัน ไปครับ เฮ้ย เฮ้ย ดึงดึงเราต้องใช้ชีวิตให้คุ้มค่า คุ้มค่า คุ้มค่า อ้าว โอ้ยวันนี้เราคงจะไม่ได้ล้างแค้น ไม่ชุดฉันอะ ถูกยึดไปแล้ว ไม่เป็นไรครับ อีกรอบครับ เราต้องชนะให้ได้อะ อ้าวด่านเดิมอีกแล้ว ด่านเดิมอีกแล้วอยู่กันด่านเดิมอีกแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับอ้าวเฮ้ยไม่ได้วิ่ง ไปแล้วครับ ตอนนี้ใครไปก่อนได้เปรียบครับ โอ้ยของ โคตรโหดเลยครับ ไปครับ อย่าปล่อยให้มันหนีรอดครับ หนีแล้วมันจะ แอปเปิลทอง เขาเก็บไปเถอะครับให้เขาเก็บไปเถอะครับ ผมค่อยตีที่หลังก็ได้ เอาแล้ว ตอนนี้รู้สึกว่าเขา โอ้ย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  แหลกแหลกครับแหลกครับ คลิปนี้ผมจะพยายามไม่พูดคำหยาบครับ หลุดไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ คลิปที่2ของเราครับ ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม ไปอยู่แล้วข้างล่างนะ ไม่มีรู้จักการทักทายกับเราเลยเหรอ โอ้โหโอ้ยเขายิงตอบรับมาครับเขาตอบรับมาครับ ไม่ ไม่ย่า โอ้ย รอบสุดท้ายของเราครับ <coughs> ออกลงครับ รอบสุดท้ายเราต้องชนะให้ได้ครับ โอเคทันครับ เอา โอ้ยโอ้ยโอ้ยคลิปแรกนะครับคลิปแรกนะครับ ลวนลวนลวน <laughs> ไปครับไปครับ <coughs> ตอนนี้ก็อัดได้ประมาณ7 นาทีละ อันนี้เป็นอันสุดท้ายครับถ้าเราชนะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ แบบมันยินดีมากครับ โอ้ยเริ่มแหลกแล้ว จะมาแหลกตอนหลังสิครับ รู้สึกว่า มีพลังงานบางอย่าง คงจะไม่เป็นได้แล้ว คงจะตายก่อนคนแรก ไม่เขามาเอาของแล้ว ไม่เป็นไรครับ เราเอาทีหลังก็ได้ครับ ตอนนี้เราดูคนอยู่ครับ เฮ้ยนั่นไง ไม่3 คนแน่ เปิดดูข้างหลังครับไม่มีใครตามไปต่อครับ โอ้ยเขาไล่ตีใหญ่ครับ เราวิ่งหนีเอาตัวรอดไปก่อนครับ ไปแล้วครับเอาตัวรอดครับ วิธีการเอาตัวรอดของ เอาตัวรอดเป็นคนเดียวครับ เราจะไม่มีกลุ่มครับ เฮ้ยพูดว่าอะไรนะ เฮ้ยผมพูดเล่นมีกลุ่มต้องมีกลุ่มไม่มีกลุ่มก็สู้ไม่ได้ครับ โอ้โห เขาวิ่งเลยตรงนี้เนี่ยตรงข้าวเนี่ย ใจไหมว่าข้าวเขาเละหมดแล้วเนี่ย โอ้ยไม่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  คนนี้คนนี้คนนี้ ไม่ <coughs> เอา อีกรอบ โอ้ยรอบสุดท้ายและท้ายสุด ไม่กี่รอบแล้วเอารอบนี้เป็นรอบสุดท้าย ที่ผมพูดว่าจะเอาชนะให้ได้มันอาจจะไม่เป็นจริงก็ได้ วันล้างแค้นอาจจะไม่สำเร็จ เอาไงดีครับวิ่งไปกลาง หรือว่าไปหลังดี กลางหลัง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 ไปหลังครับ เราไม่เคยไปหน้าแล้วเราไปหลังอย่างเดียวครับเราชอบหลังครับ ทางนี้เป็นทางอะไรที่เป็น อันตราย ตอนนี้ยังจัดของได้อยู่นะ ถ้าไม่รีบวิ่งเดี๋ยวก็โอ้โห ไม่แล้วครับสองคนอีกแล้วครับ ผมอยากจะรู้ทำไมต้องตามผมครับ ทำไมตามผมกันจังครับ มีเสื้อครับ เราต้องตุยครับ เรามีหน้าที่ตุยครับ คนนั้นไปไหนวะ โอ้ยไม่ไม่ไม่ อย่าหนีไปสิ นายกรรมกรเราไม่ฆ่านายหรอกนะ ฮะ พูดเล่นนะครับฆ่าครับ เจอใครต้องฆ่าครับ โอ้มันปีนขึ้นไปข้างบนแล้วอ่ะ ไม่น่าเชื่อนะเนี่ยแกจะเป็นนักปีนเขาหรือไงเนี่ย ฉันปีนด้วย ฉันร่วมกิจกรรมนายด้วยนะ ฉันสนใจนะเนี่ยกิจกรรมนาย เป็นอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะ สงสัยคงจะต้อนรับผมอย่างดี เอาครับ เอาครับเราต้องใช้ได้ครับโอ้แรมครับ อุ้ย ต้องล้างแค้นให้ได้ครับต้องล้างแค้นให้ได้ครับ นาฬิกาผมจะเน้นไว้อันสุดท้ายนะครับ ตอนนี้อยู่ระยะไกลอยู่ครับ ดาบไม่ค่อยมีอะไรครับดาบนี้ โอ้ย มาทำอะไรกันเนี่ย ไม่นะ ผมต้องชนะให้ได้ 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 ผมต้องชนะ อู้ โอ้ เราทำภารกิจสำเร็จเลยครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ โอ้ ทำตามคำที่พูดครับ โอ้ อุ้ย เฉลิมครับ เฉลิมฉลองครับ ชนะนะครับ วันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เอ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ลืม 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 ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กันด้วยนะครับ บาย